สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง suphakinchannel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูผลการจับฉลากครับวอลเลย์บอล ยุวชนเยาวชนของทีมชาติไทยใน รายการ โปรแกรมปี 2022 กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันเลยนะครับ ครั้งแรกในรอบ 4 ปี วอลเลย์บอลยุวชนเยาวชนชาย กลับมาแข่ง รอบ 4 ปีเช็คผลจับฉลากทีมชาติไทยศึกยุวชนเยาวชนเอเชีย เช็คผลจับฉลากแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลยุวชนเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย 2022 สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า AVC ทำการจับฉลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนชายหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2022 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ศึกยุวชนและเยาวชนชิงแชมป์เอเชียจะกลับมาแข่งขันพร้อม กันทั้ง 4 รายการในประเภททีมชายและทีมหญิงทุกๆรุ่น อายุ เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีหลังจากล่าสุดคือปี 2018 ก่อนที่จะถูกโควิด -19 เล่นงานจนไม่สามารถ แข่งขันได้เมื่อปี 2020 วอลเลย์บอลยุวชนเยาวชนอายุ 17 ปี ต่ำกว่า 11 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 14 ปี 2022 ณ เมือง ทาชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 6-13 มิถุนายน 2565 มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 11 ทีมประกอบไปด้วย อุซเบกิสถาน ญี่ปุ่น จีน ไทย เกาหลี ไต้หวัน คาซัคสถาน อิหร่าน อินเดีย ออสเตรเลีย และฟิลิปปินส์ โดยใน รายการนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 กลุ่ม กลุ่มละ 5 ทีม และ กลุ่มละ 6 ทีม แต่ละกลุ่มแข่งขันพบกันหมด ทีมอันดับ 1 และ 2 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนทีมอันดับ 3 อันดับ 4 หล่นไปเล่นในรอบอันดับ 5-8 ผลจับฉลากกลุ่ม A อุซเบกิสถานเจ้าภาพ ไทย เกาหลี ออสเตรเลีย อิหร่าน กลุ่ม B ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินเดีย และคาซัคสถาน ต่อไปวอลเลย์บอลยุวชนชายอายุต่ำกว่า 18 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 14 ปี 2022 ณ เมือง อิสฟาฮาน ประเทศอิหร่าน แข่งขันระหว่างวันที่ 15-22 สิงหาคม 2565 มี 13 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วย อิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน ไทย จีน อินเดีย ออสเตรเลีย ศรีลังกา คาซัคสถาน กาตาร์ คูเวต และอิรัก สำหรับรูปแบบการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ทีม 3 กลุ่ม และกลุ่มละ 4 ทีม 1 กลุ่ม ทีมอันดับ 1 อันดับ 2 ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่ รอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ต่อไป ผลการจับฉลากกลุ่ม A อิหร่านเจ้าภาพ ออสเตรเลีย กาตาร์ กลุ่ม B ญี่ปุ่น อินเดีย คูเวต กลุ่ม C เกาหลี จีน อิรัก และกลุ่ม D ไต้หวัน ไทย คาซัคสถาน และศรีลังกา อีกทั้งในรายการยุวชนเยาวชนจะคัดอันดับ 1 ถึงอันดับ 4 ไปทำการแข่งขันในวอลเลย์บอลยุวชนชิงแชมป์โลก 2023 อีกด้วย ครับสำหรับ ต่อไปนะครับขณะที่วอลเลย์บอลยุวชนหญิง อายุต่ำกว่า 19 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2022 ณ เมืองเซเมประเทศคาซัคสถาน ระหว่างวันที่ 4-11 กรกฎาคม 2515 มี 12 ทีมเข้าร่วมแข่งขันดังนี้ คาซัคสถาน ญี่ปุ่น จีน ไทย ไต้หวัน เกาหลี เวียดนาม ศรีลังกา ออสเตรเลีย อินเดีย ฟิลิปปินส์ และอุซเบกิสถาน โดยรายการนี้จะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ทีม อันดับ 1 อันดับ 2 แต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบ 2 ต่อไป ผลการจับฉลาก กลุ่ม A คาซัคสถาน เจ้าภาพ อิหร่าน ออสเตรเลีย กลุ่ม B ญี่ปุ่น เวียดนาม อุซเบกิสถาน กลุ่ม C จีน เกาหลี ฟิลิปปินส์ และกลุ่ม D ไทย ไต้หวัน อินเดีย และสุดท้าย วอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า 20 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 21 ปี 2022 ณ ประเทศบาห์เรน ระหว่างวันที่ 22-29 สิงหาคม 2515 มี 18 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันดังนี้ บาห์เรน อิหร่าน เกาหลี ไทย อิรัก จีน ไต้หวัน ออสเตรเลีย คาซัคสถาน กาตาร์ ญี่ปุ่น ฮ่องกง คูเวต ซาอุดิอาระเบีย บังกลาเทศ อินเดีย ปากีสถาน และสำหรับในรายการนี้จะแบ่งการแข่งขันเป็น 6 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ทีม เอาอันดับ 1 ถึงอันดับ 2 แต่ละกลุ่มจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ต่อไป ผลการจับฉลากกลุ่ม A บาห์เรน เจ้าภาพ ฮ่องกง ซาอุดิอาระเบีย กลุ่ม B อิหร่าน อินเดีย ญี่ปุ่น กลุ่ม C เกาหลี กาตาร์ คูเวต กลุ่ม D ไทย คาซัคสถาน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กลุ่ม E อิรัก ออสเตรเลีย บังกลาเทศ กลุ่ม F จีน ไต้หวัน ปากีสถาน และในวอลเลย์บอลเยาวชนชายหญิงจะคัดอันดับที่ 1 ถึงอันดับ 1 กับอันดับ 2 ผ่านเข้าแข่งขันในวอลเลย์บอลเยาวชนชิงแชมป์โลก 2023 เช่นกัน ก็สำหรับวันนี้ครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ